กรมสมเด็จพระเทพพระราชทานพร ส่งความสุข สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูวัวใจดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานบัตรอวยพรปีใหม่ สคส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพวาดฝีพระหัตถ์ปีฉลู และพรพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย สำหรับภาพฝีพระหัตถ์เป็นภาพวัวนม ข้างๆมีขวดนมสดสีขาว พร้อมทรงลงพระนามาภิไธยสิรินธร สำหรับพรพระราชทานมีใจความว่า สวัสดีปีฉลูวัว พ.ศ. สองห้าหกสี่ ปีที่แล้วโรคร้ายหมายชีวิต มีคนติดทั่วโลกอยู่มากหลาย คนยังอยู่จนยากลำบากกาย ที่ทุกข์คลายเพราะความรักสามัคคี ปีฉลูวัวใจดีเข้ามาหา มีนมมาให้ดื่มเป็นสุขขี สุขภาพของเด็กเติบโตดี ผู้ใหญ่ที่ดื่มนมก็แข็งแรง ขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
รักชาติยอมสละแม้ชีวิต รักเกียรติจงเกิดพลีชีพได้ รักราชมุ่งภักดีรองบา รักษา รานเสริฐใส เพื่อเกื้อพระศาสนา